Leadership ภาวะผู้นำเนี่ย ฟัง TED Talk
อ่า
ล่าสุด มีคนหนึ่งเสนอมาเขาบอกว่าไม่อยากให้เรียกว่า soft skill อยากให้เรียกว่า leadership skill
อืม
ทุกคนเป็น leader ได้หมด คราวนี้ผมจะบอกว่านี่แหละทำให้ผมตั้งข้อสงสัยเรื่องอ่ามันมีศาสตร์บางศาสตร์ พวก life coach เดี๋ยวนี้ชอบบอกว่าเขาสามารถสร้างผู้นำได้จ่ายเงินมาเรียนกับผมแล้วคุณจะเป็นผู้นำคือผมไม่มองมุมอย่างนั้น คือแต่มันแต่ใครมองอย่างนั้นก็ไม่ผิด เพราะว่าขนาดการมองแบบศาสนาพุทธคนเราจะคนเราจะเป็นพระพุทธเจ้า คือบรรลุธรรมได้ ยังมองคนละแบบได้เลย ถ้ามองแบบบ้านเราเถรวาทก็คือ คุณต้องบวชเป็นพระนั่งสมาธิแล้วตรัสรู้ แต่ของมหายานเขาบอกพุทธะอยู่ในตัวทุกคน สัตว์ก็ยังมีภาวะพุทธะได้ เราก็เห็นว่าตำนานไซอิ๋วลิงก็เป็นเป็นเทพได้ ของบ้านเราไม่ได้ แต่คราวนี้ก็เหมือนกัน leadership ทุกคนเป็น leader ได้หมด แล้วก็เลยเขาเลยบอกว่าเนี่ยให้เรียกว่าเป็น leadership skill ได้ไหมไอ้ที่เราบอกว่าเป็น soft skill ทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ communication design thinking decision making skill พวกนี้มันคือ
คิว
leadership หมดเลย
เออ team building
ครับคราวนี้ถ้ามองกลับกันก็ทุกคนเป็น leader ได้หมด
อืม
ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ลองจินตนาการเอาง่ายๆ อาจารย์มหามหาลัยไทยเนี่ย หรือว่ามหาลัยที่ไหนในโลกมันมันมักจะเกิดการเมืองแบบแปลกๆ เพราะมันทุกคนเป็น leader หมดไงมันเก่งหมดนะฉะนั้นอันดับแรกของ leadership แล้วเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นมากก็คือ active listening สำคัญมากเลย active listening ในที่นี้คือ ฟังแล้วแคะให้ได้ว่าคนคนนี้เขาเขาต้องการอะไร เขาพูดอย่างนี้มีวัตถุประสงค์อะไร ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เอาไปเป็น หนึ่งจุดสอง แล้วกัน หนึ่งจุดสอง ของ active listener คุณต้องหาข้อมูลอยู่เสมอ เอาศัพท์วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ กระบวนการ ไอ โอ ของคุณเนี่ยต้องดีมากๆ โอเคไหม เพราะเดี๋ยวนี้ข่าวลือข่าวลวงข้อมูลเท็จเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีกระบวนการ ไอ โอ ที่ดีนะครับถ้าจะเป็นถ้าจะเป็น super leader จริงๆ ประการที่สองที่สำคัญมากแล้วผมคิดว่า leader ปัจจุบันนี้ในภาครัฐไม่มี Risk management การบริหารความเสี่ยง ถ้าทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดคุณต้องประเมินละเช่นคุณมีแนวคิดอย่างนี้ คุณจะขับเคลื่อนนโยบายนี้ คุณก็ต้องรู้ว่าความเสี่ยงมันคืออะไรบ้าง แล้วก็พยายามอุดรอยรั่วนั้น ยกตัวอย่างเช่น ความเสี่ยงส่วนใหญ่จากการทำงาน คือความเสี่ยงในเรื่องของคนที่เรามอบหมายให้ไปทำงาน คุณก็ต้องบริหารความเสี่ยงตรงนั้นให้ได้ ว่าถ้าคนนี้ไม่มา คนนี้ไม่ทำ คนอื่นมาเสียบแทน กระบวนการมันจะเป็นยังไงให้มัน smooth ใช่ไหมครับ อันที่สามผมมารู้จากปีที่ผ่านมาให้บทเรียนผมอย่างหนึ่ง คนที่อยู่เบื้องหลังทำอะไรได้เยอะมากกว่า บางทีผมบอกการมีตำแหน่งเนี่ย โอ้โห มันทำให้เราเสียสมาธิมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไล่ขึ้นมาเลย ผอหลักสูตร คณบดี อธิการบดี อธิบดี ปลัดกระทรวงรัฐมนตรี วันวันหนึ่งแทบไม่ต้องทำอะไรเช้าตักบาตรเก้าโมงประชุม เซ็นแฟ้มแจกทุนการศึกษา กลับบ้านไปคุณเหนื่อยแล้ว คุณไม่มีเวลาคิดแล้ว leader ที่แท้จริงต้องทำงานเบื้องหลังเป็น ถึงไม่มีตำแหน่งก็ขับเคลื่อนได้ ไม่มีอำนาจจริงก็ขับเคลื่อนได้ เพราะใช้ใช้อำนาจที่เขาเรียกว่าอะไร soft power รู้จักคุยกับคน รู้จัก negotiate รู้จักอะไรเงี้ย เรื่องสำคัญมากนั้นสำหรับผมที่ว่า leadership รุ่นใหม่ ถ้าจะมานั่งเถียงกันเรื่องว่าใครจะมีตำแหน่งอะไร มีอำนาจอะไรบ้าง ผมว่าโบราณไปแล้วประการประการที่สอง มาเรียกร้องเอาค่าประจำตำแหน่ง มันนั่นเกินไป อยากให้นึกถึงว่า leadership ที่ดี leadership แห่งอนาคต ให้นึกถึง Maslow ไอ้ตัวพีระมิดขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้า คุณมี self actualization หรือเปล่าในชีวิต
อืม
คือการเป็น leader ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าได้เป็นอธิการบดี ได้เป็นรัฐมนตรีก็จบนะมันว่า self actualization คุณมีไหม คนรุ่นใหม่เนี่ยมักจะตั้งคำถามอย่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเป็นผู้นำให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ย คนรุ่นใหม่จะถามแล้วคุณทำไปมันตอบโจทย์มนุษยชาติยังไง เด็กรุ่นใหม่ถาม เขาจะไม่ถามเหมือนกับคนรุ่นก่อนแล้วว่าเฮ้ยคุณมีกล้วยให้ผมไหม ไม่มีใครถามกันละนั้น self actualization ผมว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ถ้าคุณไม่มีเริ่มคิดได้ละ ถ้าอยากจะเป็น leader นะ แต่ว่าผมก็ยังยืนยันว่าการเป็น leader ไม่จำเป็นต้องออกหน้าเสมอไป อยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็น leader เป็น leader ได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำ ฉะนั้นอย่าแย่งกันเลย อยู่เบื้องหลังดีกว่า ไม่ต้องมีตำแหน่งยิ่งดี เคลื่อนที่เคลื่อนไหวง่าย ไปนู่นไปนี่ง่าย แล้วก็อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งสืบความลับของคนได้ง่าย นี่คือศิลปะ ฉะนั้นสรุปขีดเส้นใต้ leadership คือศิลปะมากกว่าวิทยาศาสตร์ ถ้าไม่เข้าใจศิลปะว่ามันออกแนวไหนเนี่ย ก็มั่วได้เหมือนกัน ฉะนั้นเอาให้ถูกว่าคุณจะเอาศิลปะแนวไหน ศิลปะป้องกันตัว หรือหรือศิลปะแบบ abstract หรืออะไรก็ตาม แล้วแต่สไตล์คุณ ครับผม